สำหรับเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการประชุมของกลุ่ม BRICS ที่เราสามารถเข้าใจได้ว่านำโดยจีนและรัสเซีย ซึ่งการประชุมในปีนี้จัดขึ้นที่คาซานของรัสเซียใน สองพันยี่สิบสี่ เนาะสำหรับสิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมนั้นมีอยู่ สอง อย่างก็คือ หนึ่ง ก็คือจุดยืนของจีนและรัสเซียต่อมหาอำนาจโลกตะวันตกในประเด็นร้อนต่างๆของโลกในปัจจุบัน อย่างที่สองก็คือการเข้าร่วมการประชุมของไทยในการประชุม BRICS ตามคำเชิญของ BRICS ในครั้งนี้ด้วย เนื้อหาที่ผมจะมาพูดเนี่ยจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการมองถึงกลุ่ม BRICS ในฐานะกลุ่มที่สามารถมองได้ว่าท้าทายระเบียบโลกตะวันตก ประเด็นที่น่าสนใจในการประชุมครั้งนี้และวาระของจีนและรัสเซียผ่านการประชุม BRICS จะสามารถมองถึงระเบียบโลกใหม่ได้หรือไม่ รวมถึงการเข้าร่วมประชุมของไทยนั้นสามารถมองได้อย่างไรบ้าง เราจะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้กันนะครับ
อ่าฮ่าก่อนจะดูวิดีโอนี้ยังไม่ได้ Subscribe Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อย่างแรกเลยก็คือ BRICS กลุ่ม BRICS มันคืออะไร B R I C S ตัว BRICS เนี่ยมันเป็นตัวย่อของกลุ่มประเทศที่เข้าร่วมตั้งแต่ตั้งกลุ่มขึ้นมา B หมายถึง brazil R หมายถึงรัสเซีย I หมายถึงอินเดีย C หมายถึงจีน และ S หมายถึงแอฟริกา South Africa ซึ่งกลุ่ม BRICS เนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันเก้า ที่จัดขึ้นครั้งแรกที่รัสเซียเนาะ และแอฟริกาใต้ก็เข้าร่วมกลุ่ม BRICS นะในปี สองพันสิบเอ็ด เนาะ ซึ่งเป้าหมายภาพรวมของกลุ่มนี้ก็คือแน่นอนว่าคือการท้าทายการผูกขาดด้านเศรษฐกิจและการเมืองที่นำโดยชาติตะวันตกหมายถึงสหรัฐและยุโรปเนาะ กลุ่มประเทศเหล่านี้เป็นกลุ่มประเทศที่มีจำนวนประชากรและพื้นที่เนี่ยมหาศาลและเป็นประเทศที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจแบบพุ่งแรงในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของกลุ่มประเทศเหล่านี้ที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะมาเป็นตัวต่อรองสำหรับชาติตะวันตกเนาะ ซึ่งการประชุม BRICS นั้นเป็นการประชุมเนี่ยปีละหนึ่งครั้ง แต่ว่าจัดประชุมมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยกลุ่ม BRICS นะได้มีการเชิญอียิปต์ เอธิโอเปีย อิหร่าน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ uae ซาอุดีอาระเบีย และอาร์เจนตินาเข้าร่วมกลุ่ม BRICS แทบทุกประเทศตอบตกลงเข้าร่วมเป็นสมาชิก ยกเว้นอาร์เจนตินาที่ปฏิเสธเข้าร่วมในวินาทีสุดท้ายเพราะว่าประธานาธิบดีคนใหม่คาเบียร์มิเล่ต้องการเข้าหาตะวันตกก็เลยปัดตก และซาอุดีอาระเบียที่ยังไม่ได้ตอบตกลงหรือปฏิเสธแต่อย่างใด ในการประชุม BRICS ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นในคาซานของรัสเซียเนี่ย นอกจากประเทศสมาชิกแล้วนั่นนะ BRICS ยังได้เชิญประเทศต่างๆเข้ามาร่วมประชุมในฐานะหุ้นส่วนของ BRICS รวมถึงประเทศไทยก็ได้รับเชิญในการประชุมครั้งนี้ สรุปสาระสำคัญหลักในการประชุมของ BRICS นั้นนะซึ่งผมอาจจะมองได้ว่าที่มันสำคัญผ่านสิ่งที่เรียกว่าปฏิญญา BRICS คาซาน ก็คือในปฏิญญาเนี่ยจะพูดถึงทางด้านทางการเมืองและด้านเศรษฐกิจรวมถึงด้านต่างๆอีกด้วย ซึ่งผมมองว่าสิ่งที่มันมีนัยยะสำคัญต่อโลกในปัจจุบันเนี่ย สาม อย่างก็แล้วกัน มันมีมากกว่านี้แต่ขอ สาม อย่างเนาะ อย่างแรกก็คือสงครามในยูเครน แน่นอนว่าในการประชุมนี้มันมีตัวแสดงที่อยู่ในสงครามนี้ก็คือรัสเซียอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งผลสรุปออกมาก็คือยึดหลักวัตถุประสงค์หลักการกฎบัตรสหประชาชาติ แล้วก็มีความแบบว่าชื่นชมในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจารวมถึงการแก้ไขความขัดแย้งอย่างสันติภาพผ่านการทูตหรือว่าการพูดคุย ซึ่งถ้าให้ผมสรุปโดยผมก็คือมันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันในสิ่งนี้ก็คือพูดโยนแค่หลักการเฉยๆ อย่างที่สองก็คือความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ในความขัดแย้งตะวันออกกลางเนี่ยพาดพิงอิสราเอลโดยตรงก็คือวิกฤตด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซารวมถึงสงครามในเลบานอนตอนใต้ที่ทำกับเฮซบอลเลาะห์ในปัจจุบันนี้ด้วยเนาะ อย่างที่สามก็คือ การเงินระหว่างประเทศ การเงินระหว่างประเทศเนี่ยมันก็จะเป็นหัวใจหลัก ผมมองว่าเป็นหัวใจหลักในการประชุมครั้งนี้เลยเนาะ เพราะว่าอย่างที่หนึ่งก็คือการปฏิรูปการเงินระหว่างประเทศ รวมถึงสถาปัตยกรรมของระเบียบการเงินระหว่างประเทศอะให้มันมีความยุติธรรมมากขึ้น อันนี้ปกติเนาะ รวมถึงการชำระเงินข้ามแดนผ่านสกุลเงินท้องถิ่นก็คือการลดพึ่งพา เงินสกุลดอลลาร์ในการจับจ่ายใช้สอยการค้าต่างๆ รวมถึงระบบฝากเงินชำระเงินหรือว่า BRICS Pay อะไรต่างๆเนี่ย นวัตกรรมทางการเงินต่างๆ เพื่อที่จะไม่พึ่งพิงชาติตะวันตกมากเกินไป นี่คือคอหลักๆของเรื่องการเงินระหว่างประเทศ รวมถึงประเด็นอื่นๆ มันก็มีเรื่องการคว่ำบาตรของโลกตะวันตก และรวมถึงประเด็นต่างๆ ซึ่งผมจะไม่ได้พูดในประเด็นเหล่านี้ เพราะว่ามันจะเป็นประเด็นปลีกปลีกย่อยๆไปเนาะ แต่ว่าเมื่อมามองการประชุมครั้งนี้นั่นน่ะ มันมีวาระซ่อนเร้นหรือว่า agenda ต่างๆน่ะในการประชุมอย่างเงี้ยอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ รัสเซียจะได้ประโยชน์ในทางปฏิบัติในการประชุมครั้งนี้ แน่นอนหนึ่งก็คือวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียนั้นน่ะสามารถเข้าร่วมประชุมแบบตาต่อตาได้ เพราะว่าว่ารัสเซียนั้นน่ะเป็นเจ้าภาพในการประชุมครั้งนี้ทำให้ปูตินไม่จำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศเนาะแต่สิ่งที่รัสเซียได้ประโยชน์ก็คือมันเป็นการแสดงออกว่าถึงแม้ว่าจะถูกชาติตะวันตกคว่ำบาตรนั้นน่ะแต่รัสเซียก็ยังมีเพื่อนอยู่ อย่างหนึ่งก็คือ การค้า การลงทุนต่างๆก็คือระบบการเงินน่ะที่ผมพูดเรื่องการเงินระหว่างประเทศก่อนหน้านี้ระบบการเงินนั้นน่ะมันจะเอื้อต่อรัสเซียในการใช้จ่ายโดยไม่ผ่านระบบ สวิฟต์ ที่ชาติตะวันตกนั้นน่ะกดดันให้ทางระบบ สวิฟต์ นั้นน่ะแบนรัสเซียไม่ให้ใช้เนาะในก่อนหน้านี้เนาะความพยายามของกลุ่ม BRICS นั้นน่ะรัสเซียจะได้ประโยชน์ในจุดๆนี้การที่จะค้าขายโดยไม่พึ่งชาติตะวันตกประเด็นที่สองก็คือตัวจีนจีนถือว่ามีความพยายามที่จะ present นำเสนอตัวเองในการที่จะ สร้างระเบียบโลกใหม่ออกมาจะมองได้อย่างนี้เนาะผ่านสิ่งที่เรียกว่าระบบการเงินใหม่การค้าที่ไม่พึ่ง โลกตะวันตกและการเมืองโลกในความพยายามที่จีนจะพยายามเป็นตัวกลางในการที่จะแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะความขัดแย้งในยูเครน ซึ่งปัญหาเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเกาหลีเหนือนั่นน่ะอาจจะสร้างปัญหาให้กับจีนก็ได้จากการที่เกาหลีเหนือนั้นน่ะเข้าร่วมรบสงครามในยูเครนกับรัสเซียตามคำกล่าวอ้างของชาติตะวันตกว่าเกาหลีเหนือเข้าไปร่วมรบกับรัสเซียเนาะมันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับจีนก็ได้เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือจีนกับเกาหลีเหนือก็ต่างมีความสัมพันธ์ที่ดีมันอาจจะเป็นพันความขัดแย้งหรือว่าความไม่ลงรอยสามเศร้าระหว่างจีนเกาหลีเหนือรัสเซียที่เกาหลีเหนือนั้นน่ะเข้าหารัสเซียมากขึ้นทั้งๆที่จีนนั้นน่ะให้ความช่วยเหลือเกาหลีเหนือมาโดยตลอดเนาะแต่ว่าในทางจีนนั้นน่ะพยายามประนีประนอมเกี่ยวกับประเด็นของยูเครนมาตลอดเนาะ ซึ่งเกาหลีเหนือที่เป็นพันธมิตรของรัสเซียนั้นน่ะเข้าร่วมรบเลยมันเลยอาจจะเป็นปัญหาเรื่องภาพลักษณ์หน้าตาของจีนในการที่แบบว่า พยายามที่จะเป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหาในยูเครนเนาะอย่างที่สามก็คือสิ่งที่ประกาศในการประชุม BRICS นั้นน่ะมันจะมีผลในทางปฏิบัติมากแค่ไหนนี่คือข้อสังเกตของผมนะว่าถึงแม้ว่าจะประกาศแล้วแต่ในทางปฏิบัตินั้นน่ะมันจะส่งผลมากถึงขนาดไหนแน่นอนว่าเพราะว่ากลุ่ม BRICS นั้นน่ะผมมองว่ามันเป็นแค่ฟอรัมหรือว่า พื้นที่ในการที่พูดคุย เหมือนกับ จี เจ็ด ที่เป็นของโลกตะวันตกเนาะแน่นอนว่ากลุ่ม BRICS นั้นน่ะถูกก่อตั้งมาเพื่อท้าทาย จี เจ็ด โดยตรงอยู่แล้วเนาะซึ่งผมมันไม่ได้มองว่าเป็นองค์การระหว่างประเทศเพราะว่ามันไม่มีตั้งสำนักงงสำนักงานมีการทำงานที่มันเป็นระบบระเบียบราชการเหมือนกับพวก ยู เอ็น อะไรแบบนั้นเนาะมันจะเป็นฟอรัมในการพูดคุยแต่ละปีแต่ละปีมากกว่าซึ่งผมไม่ได้มองว่าเป็นองค์การระหว่างประเทศเนาะแต่ข้อดีก็คือมันมีความคล่องตัวในการพูดที่มันไม่เป็นอย่างเป็นทางการเนาะ แต่ว่าการปฏิบัตินั้นน่ะในเมื่อมันเป็นแค่ฟอรัมนั้นน่ะการปฏิบัติจริงอ่ะมันไม่ได้มีข้อบังคับที่นำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมมันมาจาก consent หรือว่าความยินยอมของแต่ละชาติ ซึ่งมันไม่มีอะไรเป็นหลักประกันนอกจากว่าความเชื่อใจเนาะแต่ว่า สิ่งเหล่านี้มันจะมองได้ถึงจุดยืนมากกว่าว่าแต่ละจุดยืนนั้นน่ะมันเป็นอย่างไรแต่ในทางปฏิบัติมันยังเป็นข้อสงสัยอยู่เนาะประเด็นต่อมาอย่างที่สี่ก็คืออิหร่านอิหร่านเพิ่งเข้าเป็นสมาชิกของ BRICS และในสงครามความขัดแย้งในตะวันออกกลางนั้นน่ะอิหร่านก็เป็นหนึ่งในคู่ขัดแย้งด้วยเพราะฉะนั้นน่ะ BRICS อิหร่านก็เลยใช้ BRICS เป็นพื้นที่ในการแสดงออกต่ออิสราเอลในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางรวมถึงคนที่ไม่ได้เห็นชอบทั้งท่าทีและการกระทำของโลกตะวันตกรวมถึงอิสราเอลด้วยก็เลยผสมโรงเข้าไปในจุดๆนี้ด้วยประเด็นต่อมาก็คืออินเดียแน่นอนว่าอินเดียไม่ได้มีซีนที่สำคัญแต่ว่าซีนที่มันน่าสนใจก็คือการพูดคุยระหว่างอินเดียและจีนในการประชุม BRICS ครั้งนี้ซึ่งเป็นการประชุมแบบทวิภาคีสองต่อสองเนาะต่อความตึงเครียดชายแดนของทั้งสองประเทศนั้นน่ะ มันมีสัญญาณไปในทางที่ดีขึ้นต่อทั้งสองประเทศทั้งทั้งที่สองประเทศเนี่ยมีความขัดแย้งกันมาอย่างยาวนานเนาะมันอาจจะส่งผลกระทบต่อยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐหรือไม่นี่คือหนึ่งในประเด็นที่ผมก็สงสัยเหมือนกันแต่ผมก็ลองตอบได้เล่นว่า มันอาจจะส่งผลไม่มากแต่อย่างน้อยอ่ะมันก็สามารถสร้างบรรยากาศที่ ดีกว่าตอนที่มันยังตึงเครียดระหว่างจีนกับอินเดียอยู่เนาะประเด็นต่อมาก็คือกลุ่มประเทศที่ไม่เอาโลกตะวันตกมันแสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นน่ะก็มีขนาดใหญ่การรวมตัวหลายๆประเทศนั้นน่ะมันมีขนาดใหญ่และมีอำนาจต่อรองเช่นเดียวกันก็คือแต่ว่ามันมีประสิทธิภาพหรือว่ามันทรงอำนาจหรือไม่อาจจะตอบไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าในทางที่แบบว่าความรู้สึกมันอาจจะสามารถแสดงออกหรือว่าข่มได้อะไรประมาณนั้นเนาะส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือสำหรับประเทศไทยการที่ประเทศไทยนั้นได้รับเชิญเข้าไปประชุม BRICS และไทยก็ได้เข้าร่วมการประชุมคือผมเข้าใจนะว่าประเทศไทยนั้นน่ะสนใจเข้าร่วม BRICS เพราะว่าเรื่องการค้าการลงทุนต่างๆเนาะตั้งแต่สมัยนายกเศรษฐาเพราะว่ากลุ่ม BRICS นั้นน่ะซึ่งมองได้ว่ากลุ่ม BRICS นั้นน่ะเป็นประเทศที่เป็นประเทศที่มีตลาดขนาดใหญ่ก็คือประชากรจำนวนมากแค่จีนกับอินเดียโอ้ก็มหาศาลแล้วรวมถึงประเทศในตลาดใหม่ต่างๆอาจจะมองในจุดนี้ได้แต่ว่าสิ่งที่ควรระวังอย่างหนึ่งก็คือเป็นอันเข้าใจได้ว่า BRICS เป็นกลุ่มที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับ จี เจ็ด ของโลกตะวันตกมันมองได้อีกมุมนี้ก็คือมันเป็นขั้วตรงข้ามการที่แบบว่าเข้าร่วมประชุมมันอาจจะมองได้ว่าเป็นการเลือกข้างหรือเปล่าอย่างที่หนึ่งเนาะแน่นอนว่าไทยก็สามารถตอบได้ว่าเราไม่ได้เลือกข้างแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้มองเหมือนกับเราจุดยืนของไทยนั้นน่ะพยายามแสดงตัวว่าจะไม่เอ็นเอียงเข้าหามหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่งมากเกินไปแต่สิ่งที่คนทั่วไปมองในทางปฏิบัติชัดเจนว่าไทยนั้นน่ะเข้าหาจีนมากกว่าสหรัฐตามความเข้าใจของคนทั่วไปซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าแน่นอนว่าไทยจะใช้ประเด็นเศรษฐกิจเป็นเสาหลักในการที่จะเข้าร่วมในกลุ่ม BRICS รวมถึงเศรษฐกิจในการที่จะดำเนินนโยบายต่างประเทศแต่แน่นอนว่ากลุ่ม BRICS นั้นน่ะนำโดยเศรษฐกิจก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีเสาเรื่องทางการเมืองความมั่นคงด้วยมันก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะโดนวิพากษ์วิจารณ์นะว่าเกี่ยวว่ามันจะโดนพันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองความมั่นคงในสิ่งที่ไทยอาจจะไม่ได้ปรารถนาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะว่าไทยจะวางจุดยืนอย่างไรในการที่แบบว่าไทยก็เข้าร่วม BRICS รวมถึงความพยายามที่อยากจะเข้า โอ อี ซี ดี ต่างๆเนาะเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจต่างๆที่จะพยายามฟื้นเศรษฐกิจได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับประเทศไทยรวมถึงท่าทีของกลุ่ม BRICS หรือว่าจีนและรัสเซียว่าในอนาคตนั้นน่ะจะมีที่ท่าทีต่อไปอย่างไรซึ่งเราก็ไม่ได้รู้ในอนาคตข้างหน้าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ